อันนี้ก็ไม่ไหว ตัวนี้ก็ไม่ work เอ้ยทำไงดีอะ
โอ้ยสมชายแต่งตัวไปไหนเนี่ยนี่เองมีเดทเหรอวะ
เอ้ยพ่อรู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยพ่อแค่แซวเล่นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเองมีเดทเหรอวะ
เออครับ
กับผู้หญิง
ครับ
สองดีหรือสามดี
สามครับ
ไอ้สมชายในที่สุดลูกก็จะเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วสินะ
ครับพ่อแต่ผมไม่รู้จะแต่งตัวยังไงดีอะ
โอ้ยเรื่องแต่งหล่อพิฆาตใจสาวนี่พ่อถนัดเดี๋ยวพ่อจัดให้
เออยินดีต้อนรับสุดหล่อ เอ้ย วันนี้จะตัดอะไรดีจ๊ะ เอ้ย เอาออกแค่นิดเดียวนะครับ
โอเค
เดี๋ยวลูกเอาตัวนี้
เฮ้ย
แล้วก็ตัวนี้
เฮ้ย เออ
แล้วก็ตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยรออะไรไปลองดิ อะไรจะน้องสาวโอ้โหจริงเหรอวะ เฮ้ย ไม่ work ว่ะไม่ work เพราะว่าไม่ work เยี่ยมมากเลยลูก
นี่มันอะไรกันครับ
ไม่ชอบอ่ะอ่ะไปตัดตัดมาใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดีนะลูก
ผมว่ามันแปลกๆนะพ่อ เฮ้ยพ่ออยู่ไหนอะ
โอ้ โห เฮ้ยดีอู้เดี๋ยวพี่ขอเบอร์หน่อยสิจ๊ะ
เออ
โอ้ยสมชายหล่อน้อยกว่าพ่อแค่นิดเดียวเองรับรองคืนนี้เองได้แอมแน่นอน
พ่อนี่ผมแต่งเหมือนเดิมเลยนะครับเอ้ยใกล้เวลานัดแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ช้าก่อนลูก
เอ้ยอะไรเหรอครับ
อย่าลืมเอานี่ไปด้วย
พ่อ
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะลูกคืนนี้ลูกอาจจะได้
เอ้ย ไปก่อนนะครับพ่อ
โอ้
เอ้ยชมสาย
โทษทีโทษทีรอนานไหม
อืมไม่เลยเราไปทำอะไรกันก่อนดีอะ
เมื่อกี้เราเดินผ่านเกมมีตุ๊กตาเป็ดกาบกาบเป็นของรางวัลน่ารักมากเลยอะ
มาเดี๋ยวเราเอาให้นะ
จริงเหรอ
นี่สามลูกร้อยครับน้อง
เอ้ยแพงจัง
เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตุ๊กตาเป็ดให้นะเอ้ยนี่ครับ
โอ้ thank you
สมชายสู้ๆนะ
เอ้ยย่าเอ้ย ย่า ย่าเอ้ยขออีกสามครับ
อุ้ย ยาเรยาเรระเซ
คราวนี้แหละต้องได้แน่นอนย่าย่าย่า
สมชายเราไม่ต้องเอาตุ๊กตาเราก็ได้นะ
เออ เฮ้ยดูนั่นนะมันมีเนย
ฮะมีเนย
หวัดดีลูก
พ่อ พ่อมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อยู่ไหนอะ
เอ้ยอยู่อยู่ข้างๆชิงช้าสวรรค์
เอ้ยจริงด้วย
พ่อมาช่วยลูกไงอ่ะ เดี๋ยวเองดูไว้เป็นบทเรียนเฮ้ยย่าเฮ้ย ย่าเฮ้ยย่า
เออพ่อ
เฮ้ยถ้าจะซื้อตุ๊กตาเท่าไหร่วะ
นี่พันหนึ่งครับ
อ่ะ
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
อันนี้ลูก
ขอบคุณครับ
นี่เมื่อกี้นี่เธอเห็นเปล่าน่ารักมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เธอไปชนะได้มาแล้วเหรอ
อืม
เอ้ยสมชายเก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะ นี่สมชายเราไปเล่นเครื่องเล่นกันไหม
อืมได้สิเอาไหนดีอะ
อืมชมสายอยากเล่นอันนู้น
อะ อันนั้นเนี่ยนะ
อืม นี่สมชายเราไปเข้าบ้านผีสิงกันต่อไหม
ได้จ้ะ เอ้ย
เอ้ย
ได้ เออเออ
สมชายอ่ะ
โห มึงดูนั้นดิ เออ
โหวิวจากข้างบนนี้สวยจังเลยนะ
ตัวเอง
อะไรเหรอชมสาย
คืนนี้เขาสนุกมากเลยนะ
เออ เราก็สนุกมากเหมือนกัน
นี่ตัวเองเคยจุ๊บกับผู้หญิงไหมอ่ะ
เอ้ยเอิมเคยดิ
จริงเหรอ
เออ โทษทีเราโกหกอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรเลยเราก็ไม่เคยจุ๊บกับผู้ชายมาก่อน
เอ้ย เอ้ยนี่เธอจะทำอะไรอ่ะ อะ อืม
อืม
ถึงที่พักเราแล้ว
อืม
นี่ สมชายจะเข้ามาก่อนไหม
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้อ่ะพรุ่งนี้เรามี
สอบ
อะ
<laughs> ปิดเทอมอยู่มีสอบที่ไหนกัน
นั่นสินะ
เข้ามาก่อนสิ
เออเออ
นะ
อะไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
รอก่อนสมชาย
เอ้ยกลับมาแล้วครับพ่อ เอ้ยนี่พ่อเราไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปิดเกมไม่ได้เหรอ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร อันนี้ตามที่ตกลงกันไว้
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่เองพ่อ
เอ้ย
สมชาย
เอ๊ะชมสายนี่เธอมาทำอะไรกับพ่อเราอะ
มันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะสมชาย
เอ้ยไม่ใช่ตรงไหนวะนี่พ่อเราจ้างเธอมาชอบเราใช่ไหม
เรา ต้องขอโทษด้วยนะ
ชมสาย
เอิมจริงๆแล้วเราไม่ได้ชื่อชมสายแต่เป็น
เออ พี่ยาย่า
ใจเย็นๆไปนะลูกพ่ออธิบายได้
ไอ
ไอ้สมชาย เฮ้ย ยาย่ามีอะไรเหรอจ๊ะ
ย่าเอาเงินมาคืนค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเธอเก็บไว้เองเถอะ
ลุงเอาคืนไปเถอะค่ะย่ารับไม่ได้จริงๆย่ารู้สึกผิดมากเลยที่หลอกน้องสมชายอย่างนั้น
ละลุง เอาน่าไอ้สมชายมันต้องได้รับบทเรียนเจ็บๆแบบนี้บ้างมันจะได้แกร่งขึ้น
แล้วสมชายเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ย มันล็อกตัวเองอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ออกมาเลยว่ะ
หรอคะ
พี่ยาย่า
สมชาย พี่ต้องขอโทษด้วยนะที่หลอกสมชายแต่โมเมนต์ที่เรามีกันเมื่อคืนเป็นของจริงนะ
พี่ยาย่า
เมื่อคืน พี่สนุกมากจริงๆนะ
ผมก็สนุกครับขอบคุณที่สอนผมนะครับว่า ความรักและการอกหัก มันรู้สึกยังไง
อืม
โอ้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นครูตามแผนแต่อย่างน้อยลูกก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ
พ่อ
เอ้ยเออไม่เป็นไรนะสมชายถ้าคิดถึงพี่ยาย่าเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อพาไปเจอที่โพซิอุส
ลุง
เอ้ยลุง เอ้ยเฮ้ยนี่พวกเองจะทำอะไรวะ อย่านะไอ้ ไอ้สมชายกลับบ้านกันลูก
ครับพ่อ
อันนี้ลูก
นี่มันอะไรกันครับ
เมื่อคืนพี่ยาย่าเขาฝากมาให้ลูกอะ
เอ้ยพ่อนี่มันกางเกงใน
โหอะไรวะถ้าไม่เอาพ่อขอนะ
พ่อ
โอ้ทะเลนี่มันสุดยอดจริงๆ